อ๋ออ๋อเปล่าครับ ใช่ใช่คือ คือมันเป็นมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงกับทุกๆยุคทุกสมัยนะครับว่าศิลปินดารานักร้องไม่ว่าคุณจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนไม่มีใครเกิดมาเพื่อเป็นตำนานมันเป็นคำพูดของพี่โอมค็อกเทลแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกดีกับคำพูดนี้คือ เราอย่าคาดหวังกับสิ่งมีอ่ากับกับอาชีพเดียวที่เรามีอยู่เราต้องหาทางที่ให้ชีวิตไปต่อโอเคถ้าเกิดว่า มันเป็นผมยังไม่เห็นอันนี้เอาพูดจริงๆนะผมยังไม่เห็นศิลปินดาราคนไหนที่สามารถมีงานจ้างตั้งแต่เข้าวงการไปสามสิบ สี่สิบ ยี่สิบไปเรื่อยๆ น้อยมากที่จะที่จะแบบว่ายืนหยัดอยู่ในวงการได้เพราะฉะนั้นอาชีพที่สำคัญที่สุดคือ อย่าปล่อยให้อาชีพการนักแสดงเนี่ยเราเรามองว่าเราจะไม่หยุดจะไม่จะไม่หลุดจากอาชีพนี้ฉันจะทำอาชีพนี้อาชีพเดียวฉันจะไม่ทำอาชีพอื่นฉันเป็นศิลปินแล้วฉันจะไม่ไปทำค้าขายฉันจะไม่ไปทำอาชีพที่มันอ่าเป็นกรรมกรอะไรเงี้ยอันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้ก็เลยอยากจะก็เลยโพสต์ไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเราเองแล้วก็ให้กับน้องๆรุ่นใหม่ว่าความแน่นอนในโลกมันไม่มีมันไม่มีไม่ว่าคุณจะโด่งดังแค่ไหนคุณจะมีชื่อเสียงแค่ไหนมันก็จะเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นสุดท้าย ถึงเวลาทุกคนก็โดนลืมทุกคนโดนลืมหมดครับไม่มีใครเป็นตำนานครับตำนานไม่มีอยู่จริง
เพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมางานมันหดหายไปด้วยหรือเปล่ามันก็เลยเหมือนแบบต้องมองจุดนี้
ใช่ใช่ครับผมว่าผมว่าอ่าโรคระบาดครั้งนี้มันก็เป็นการสอนสอนเราด้วยสอนเราไปในตัวว่าความแน่นอนเป็นไงล่ะความแน่นอนมันไม่มีในโลกจริงๆในวันที่เราเฟื่องฟูพี่น้องศิลปินผมหลายคนกำลังมีชื่อเสียงกำลังมีงานจ้าง อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นพาไปซื้อบ้านซื้อรถเสร็จปั๊บพอเจอสถานการณ์โควิดสามปีติดต่อกันเราเห็นเพื่อนๆเราอะ โพสต์กับแบบว่าไหวไหมไม่ไหวแล้วเงินจ่ายค่ารถค่าบ้านมันเริ่มไม่ไม่ไหวแล้วเป็นห่วงแล้วก็เรารู้สึกว่า เราต้องเราต้องสู้กันนะเราอย่ามองว่าเรามีอาชีพเดียวทุกคนมีหลายอาชีพอย่างเงี้ยครับ
อืมพี่ก้องแล้วพี่ก้องเจอสถานการณ์แบบนี้เราให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้าง
ผมใช้สนามฟุตบอลที่บ้านผมอะครับ มาสวนรวมอ่าเป็นสวนสวนรวมผม <laughs> เป็นศูนย์รวมศูนย์รวมคนตกงานแดนเซอร์หมอลำ ชาวบ้านให้เอาของมาขาย เอาของมาขายในสนามโดยที่รายได้ก็ให้พวกเขาไปทั้งหมดแล้วก็โอเคมันก็ต้องมีการลงทุนสักหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะสร้างแลนด์มาร์คมันก็ต้องมีอะไรที่เป็นสิ่งปลูกสร้าง จากสนามฟุตบอลธรรมดาก็เริ่มมีเป็นคาเฟ่มีที่กินข้าวมีที่ทานข้าว แล้วเป็นความโชคดีตรงอย่างหนึ่งคือเกิดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ก็คืออ่าถ้ำนาคาที่บึงกาฬซึ่งมันเป็นทางผ่านจากอ่าอุดรไปทำให้ ชาวบ้านชาวบ้านพี่ๆน้องๆศิลปินของผมอะครับมีอาชีพกันอย่างน้อยๆก็ไม่อดตายว่าขายของไม่ได้แต่ของที่เราขายอะมันก็ยังเป็นอาหารที่เรากินโดยที่ไม่เป็นภาระ ให้กับครอบครัว
ชาวบ้านเขาได้รายได้จากพื้น นี่ที่ก้องเปิดให้เขาได้ใช้
ก็ได้บ้างนะครับแต่ไม่ใช่เป็นรายได้หลัก ด้วยความที่อีสานถ้าใครถ้าใครมีชีวิตอยู่อีสานคือเงินสิบ ยี่สิบบาทห้าสิบบาทเนี่ยสามารถ ซื้อกับข้าวซื้อปลาทูมาตัวนึงแล้วก็ทำเป็นน้ำพริกกินอย่างเงี้ยกินอิ่มทั้งครอบครัวได้เลยเพราะว่าข้าวเรามีเราทำนากันอยู่แล้วผักเรามีแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีรายได้เลยไม่มีเงินเลยมันก็ไม่ได้ ครับ
แล้วอย่างเราเห็นว่าจะไปเป็นพ่อค้านี่คือจะไปขายอะไรยังไงมองยังไง
ก็ผมอาจจะเป็นนักร้องที่ขายน้ำหวานที่เก่งที่สุดในจักรวาลก็ได้ครับอนาคตข้างหน้าเรามันมันบอกไม่ได้แล้วก็เจอข่าวบ่อยที่สุดแล้วก็ อยากอยากเป็นกำลังใจให้พี่น้องศิลปินแล้วก็อยากให้พี่ๆแฟนคลับแฟนเพลงเป็นกำลังใจให้พวกเขาเหล่านี้ด้วยนะครับจริงๆอาชีพศิลปินดาราที่เราเห็นบอกว่า ดาราตกอับดาราป่วยนักร้องไม่มีกินแล้วรายได้หลักๆจริงๆอ่ะมันไม่ได้เยอะมากเลยนะครับ คือถ้าเราจะถ้าเราถ้าเรารู้จักเขาจริงๆคือ หนึ่งงาน เราไม่ได้รับเงินแค่คนเดียวต้องบริหารกันทั้งกันทั้งวงอะไรมากมายเสร็จปั๊บสุดท้ายก็ต้อง เราจะไปโทษอย่างเดียวไม่ได้เราต้องโทษตัวเองด้วยบางบางคนก็ใช้ใช้เงินผิดอย่างเงี้ยครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะครับอย่างน้อยๆเขาเขาเคยสร้างความสุขให้เราครั้งหนึ่ง
แสดงว่าตอนนี้พี่ก็คือวางแผนไว้แล้วว่าอ่ามีอะไรบ้างคุณพี่เล่าให้ฟังหน่อย
วางแผน ก็วางแผนไว้ว่าจะเป็นพ่อค้าทำทำสินค้าออกมาขาย แล้วก็เป็น เป็นศูนย์รวมกำลังใจให้เพื่อนๆดีกว่าเพราะ ผลกระทบไม่ต่างกันพี่ๆที่ยืนตรงนี้ผมว่าก็ผลผลกระทบก็ไม่ต่างกันหรอก จะไปจะไปโทษโรคระบาดมันก็ไม่ได้จะไปโทษคนอื่นก็ไม่ได้บางทีเราก็ต้องยืนด้วยตัวเราเองด้วยก็เลยก็เลยวางแผนไว้ว่า ถ้ากำลังใจเรายังมีอยู่กำลังกายเรายังไหวอยู่ก็อยากจะเป็นศูนย์รวมให้เพื่อนๆว่าเราสู้นะเว้ยเราไม่จำเป็นต้องร้องเพลงอย่างเดียวเราไม่ต้องเป็นต้องถ่ายละครอย่างเดียววันหนึ่งเราไปขายส้มตำเราได้เงินโคตรเท่เลยดีกว่าไปเป็นภาระสังคมอยู่ดีๆแล้วไปโพสต์ขอเงินจากแฟนคลับช่วยผมด้วยแล้วแฟนคลับเอาเงินมาจากไหนแฟนคลับก็ทำงานเหมือนกันก็อยากให้พี่น้องศิลปินให้คิดถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่ด้วยครับ
เหมือนอย่างก่อนหน้านี้ที่พื้นที่ที่เปิดให้ชาวบ้านขายของมันโดนพายุใช่ไหม
ครับเละเลยครับ <laughs> ก็ก็เป็นพายุฤดูร้อนครับเป็นพายุฤดูร้อนแต่ว่าทีเนี้ยไม่ได้ถ้าถ้าเราเป็นลูกพี่เขาอ่ะเป็นกำลังใจให้เขาแล้วถ้าเกิดว่าเราหมดกำลังใจเอาแล้วหลายๆชีวิตที่ฝากชีวิตไว้กับเราอะครับมีหลายวงมากครับวงหมอลำ
ยังไงคะเสียหาย
ไปแวะไปทานข้าวกับพวกเขาด้วยนะครับที่อีน่าคาเฟ่ อ่าอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ดวงแล้วแต่วันนะครับเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเปิดเน็ต เปิดเน็ตจริงๆคือไม่รู้จะไปทำอะไรอะครับผมว่าขายของขายกับข้าวกับสิ่งที่เรามีอะแล้วก็พอเจอผลกระทบตอนนั้นก็บอกว่าไม่เป็นไรเรายังพอมีเงินเก็บจากก่อนหน้าที่จะมีโควิดครับก็ก็ต้องขอบคุณหลายๆคนที่แบบว่า support มีงานจ้างในช่วงในช่วงแรกอะครับ
อย่างช่องทางในการขายต่างๆ พี่ก้องได้ support เขาในเรื่องของการอ่าเลือกใช้โซเชียลมาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเขาขายของ
ใช่ใช่ครับก็พยายามหากิจกรรมเพราะว่าบ้านเรามันมันเงียบจริงๆมันไม่มีกิจกรรมอะไรเลยทีนี้ก็ขอกิจกรรมทางทางผู้หลักผู้ใหญ่ว่าเป็นกิจกรรมที่ไม่ใช่คอนเสิร์ตโอเคละคอนเสิร์ตมันโอกาสเสี่ยงสูงก็เป็นกิจกรรมกีฬาอย่างน้อยๆเป็นกีฬาพื้นบ้านอย่างเงี้ยครับให้คนบริเวณละแวกนั้น มาเที่ยวมาเที่ยวที่สนามเตะฟุตบอลกันใช้โซเชียลในการเรียกคนมาว่าวันนี้เรามีกิจกรรมเล่นวอลเลย์บอลนะ แล้วก็นั่นแหละอาศัยนักวอลเลย์บอลนั่นแหละมาซื้อข้าวซื้อน้ำในสนามแล้วก็เงินก็หมุนเวียนกันอยู่ในนั้นนะครับ
ถามเรื่องน้องเป็นไงคะ
ครับผม
น้องน้องลูกลูก
อ่า ลูกๆอ๋อลูกๆอ่า เมื่อ ปิดเทอมเมื่อกี้ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ใช้ชีวิตกับลูกอีกสองคนที่ที่อยู่กับภรรยาภรรยาเดิมนะครับที่เลิกลากัน ครับ อดีตภรรยานะครับก็ก็เห็นเด็กๆสี่คนน่ะ พ่อลูกสี่ เด็กๆสี่คนอยู่ด้วยกันแล้วก็เขารักกันก็ก็เราก็เราก็ดีใจครับก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับลูกๆอย่าเป็นภาระสังคมพอ ก็ลูกๆบางทีก็คาดหวังว่าเออเป็นลูกพ่อต้อง อ่าร้องเพลงเก่งนะต้องเรียนเก่งนะไม่ไม่เลยไม่เลยอย่าเป็นภาระสังคมพอ
ได้เจอได้เจอกันบ่อยแค่ไหนกันกับสองกับสองน้องของ
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้บ่อยครับให้เกียรติให้เกียรติทางครอบครัวของของอ่าน้องด้วยของครอบครัวของภรรยาเดิมด้วยเพราะว่าบางทีเราก็ไม่อยากจะไปก้าวก่ายอะไรถ้าเกิดว่าเขามีความสุขอยากให้น้องๆมาเล่นกับเราก็ก็ให้มาอย่างนั้นดีกว่าไม่ไม่ไม่ไปกดดันกัน
ก็คือแล้วแต่เพราะว่าเขาสะดวกมาหา
ใช่แล้วแต่เขาสะดวก
แล้วแล้วน้องอีกสองคนที่เป็นน้องอะค่ะเขาเข้าขากันยังไงบ้าง
กำลังโตกำลังโตแล้วก็กำลังพูดภาษาต่างดาว ที่ ก็พยายามเข้าใจแหละแต่มันมันเข้าใจยากเด็กไม่รู้อะไรตอนนี้เด็กโตมาจาก YouTube พ่อกับแม่ยังยังมีเวลาน้อยกับพวกเขาอะครับก็พยายามอยู่ใกล้ๆเพื่อที่จะ กลัวเลื่อนไปเจอ ไปเจออ่าสื่อที่มันแรงๆหน่อยนะครับก็ก็แค่นั้นนะครับจริงๆก็สุดท้ายก็เหลือเหลือเหลือแต่เขาว่าเขาจะดำเนินชีวิตเป็นยังไงสุดท้ายเราให้แค่ร่างกายจิตใจเป็นของเขาครับ
มีเพิ่มอีกไหมคะจะมีเพิ่มอีกไหม
โอ้ <laughs> สีแล้วครับ ยังก่อนดีกว่ายังก่อนดีกว่าเบรกไว้ก่อนดีกว่าครับ
อ่า ก่อนยังนะ
ใช่ใช่ครับ